การเบิกจ่ายเงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จบำนาญ คู่มือนายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาล ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 1 EP ที่ 8
ด้วยกรมบัญชีกลางได้พัฒนาระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล หรือระบบดิจิทัลเพนชั่นเพื่อบูรณาการฐานข้อมูลต่างๆให้มีความเชื่อมโยงกัน อันเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มีสิทธิ์มากยิ่งขึ้น รวมทั้งลดขั้นตอนการดำเนินการและเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมค่าใช้จ่ายของภาครัฐ และได้มีการปรับปรุงพัฒนาระบบดิจิทัลเพนชั่นเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความสอดคล้องกับลักษณะของข้อมูลที่ปรากฏอยู่เดิมในระบบต่างๆของกรมบัญชีกลาง รวมทั้งเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลที่ปรากฏในระบบดิจิทัลเพนชั่นค่ะ
กรมบัญชีกลางจึงได้มีหนังสือเวียนที่กค 0416.3/ว222 ลงวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2567 คู่มือนายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาลเวอร์ชั่น 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 1 เพื่อให้นายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาล มีแนวทางสำหรับการปฏิบัติงานบนระบบทะเบียนประวัติ ภายใต้ระบบดิจิทัลเพนชั่นที่มีการปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลให้ข้อมูลของบุคคลที่ปรากฏอยู่ในระบบทะเบียนประวัติ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดคู่มือนายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาลเวอร์ชัน2 ได้ที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลาง www.cgd.go.th หรือ QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ EP ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ